พอนึกถึง HAFELE ก็รู้สึกว่าโอ้ที่นี่แหละครบ
อันนี้มันก็เป็น new experience ใหม่ ชื่อเบนนะครับ เป็น architect ครับ อยู่ Hypothesis นะครับ
Hypothesis นี้ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เราทำหลากหลายเลยครับ มันจะมีทั้ง Interior Tech แล้วก็มี Landscape ด้วยครับ แล้วก็จะมี Exhibition งานอีเวนต์ต่าง
ครั้งแรกที่รู้จัก HAFELE
ๆ จริงๆ รู้จักจากการที่ทาง Interior Spec ส่วนผมเป็น tech ก็ได้ซึมซับมาในระยะหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็เวลาเราทำงาน tech เงี้ยในออฟฟิศอะครับ ก็จะสเปคของ HAFELE เป็นหลัก
ชื่อหนุ่ยตอนนี้เป็น Interior Designer ค่ะ เหมือนพอเราอยู่ในวงการ Interior เราก็รู้สึกว่าชื่อ HAFELE ก็จะเหมือนมันก็ได้ยินมาอัตโนมัติตั้งแต่ทำงานตั้งแต่ปีแรกๆเลยค่ะ
อันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเราเข้าใจว่า HAFELE ครับจะมีแค่ฮาร์ดแวร์ของพวกประตูหน้าต่างเลยครับแต่พอเข้ามาเดินแล้วมันก็จะมีงานอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับประตูรั้วรถอะไรเงี้ยครับอันนี้มันก็เป็น new experience ใหม่มันมันทำให้เราได้เห็นหลายมิติ แล้วก็สามารถเลือกหยิบไปใช้งานตามโปรเจกต์ที่มันสามารถเหมาะสมได้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดตามความรู้สึกเลยคือรู้สึกว่าความพร้อมของผลิตภัณฑ์ หรือว่าพวกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ มันเปิดหูเปิดตามากขึ้นกว่าเดิม เหมือนว่ามันได้เห็นเหมือนเวลาเราทำงานนะคะเราเราเห็นแต่ในกระดาษ เราเห็นแต่ในรูปเราเห็นแต่ในจอ แต่พอมาถึงในสถานที่จริงอะเหมือนเราได้มาเห็นของจริง เรารู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกเราเปิดโลกในการดีไซน์และเห็นภาพในการดีไซน์ที่จะพัฒนาแบบได้มากขึ้นกว่าเดิมพอนึกถึง HAFELE ก็รู้สึกว่าโอ้ที่นี่แหละครบ <laughs> ทั้งประตู built-in หรืออุปกรณ์อ่ะใช่ก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น